ไว้คราวนี้ถ้าผิดกฎหมายเนี่ยมี1.3 ล้าน ก็เป็นมาตรา 13 ประเภทชนกลุ่มน้อยนะคะพวกเลข 6 เลข 7 ที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยเนี่ยมีอยู่ประมาณ 20,000 นะคะมติครม.เมื่อกี้ได้ให้เห็นว่ามี1.3 ล้าน อันนี้คือตัวเลขรวมทั้งหมดนะคะว่าเดือนธันวาคมเนี่ยมีประมาณ1.5 ล้าน คืนก่อนหน้านี้ดิฉันก็ไปเข้าเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานอีกครั้งคิดว่าเขายังมีตัวเลขอัปเดตปี 2553 เพราะอันนี้คือสิ้นเดือนตุลาไอ้สิ้นเดือนธันวา ปรากฏว่ายังไม่มีเลยรายงานนี้ของกระทรวงแรงงานจดไว้ด้วย ยังไม่ขึ้นเว็บไซต์ให้เราเลยนะคะเรายังไม่รู้แต่จริงๆน่าจะรู้แล้วเพราะนี่มันเดือนอะไรล่ะมันเดือนพฤษภาแล้วนะน่าจะมีแล้ว โอเคเรามีมาตรา 9 นะคะที่เกี่ยวกับเรื่องแรงงานเข้าเมืองถูกกฎหมาย4กลุ่มดิฉันจะไม่ลงไปรายละเอียดละมีมาตรา 12 กลุ่มแรงงานพิเศษเมื่อกี้นะคะ มีมาตรา 13 การอนุญาตให้คนต่างชาติคนที่ไม่มีสัญชาติไทยทำงานคือคนต่างชาติที่รอการในประเทศแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้าน3ประเทศนะคะบุคคลที่ถูกสอถอนสัญชาตินะคะคือส่วนใหญ่คือชนกลุ่มน้อยเนี่ยบุคคลที่เกิดในประเทศไทยแต่ไม่ได้รับสัญชาติไทยส่วนใหญ่คือลูกหลานชนกลุ่มน้อยนะคะบุคคลที่เกิดในประเทศไทยแต่ไม่ได้รับสัญชาติไทยส่วนใหญ่คือคนไร้สัญชาติซึ่งถูกสำรวจไปแล้วแล้วขึ้นต้นในเลข0พวกนี้จะอยู่ภายใต้มาตรา 13นะมาตรา 13 เขาก็จะมีอาชีพให้ทั้งหมด27อาชีพหรือไงเนี่ยฮะส่วนมาตรา 14 เป็นมาตราที่เปิดให้มีการจ้างคนต่างชาติที่อยู่ในพื้นที่ติดกับจังหวัดชายแดน เพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจชายแดนนี่คือการเคลื่อนย้ายแรงงานชายแดนเนี่ยนะกฎหมายพูดว่าอย่างนี้ว่าจังหวัดที่ติดกับชายแดนแล้วจังหวัดที่ติดกับจังหวัดที่ติดชายแดน จังหวัดที่ติดชายแดนนะมีประมาณ36จังหวัดรวมจังหวัดที่ติดกับจังหวัดชายแดนหลงจ้งคือ56จังหวัดเกือบหมดประเทศแล้วอะนะฮะสามารถจะจ้างอันนี้ได้นะอันนี้เป็นพิเศษออกมาเป็นมาตรา14อันนี้ก็ดิฉันเข้าใจว่าตอนที่ต่อสู้กันในสนชเนี่ยก็คงมีกลุ่มคนที่อยู่ชายแดนหอการค้าชายแดนเนี่ยไปสู้เพื่อผลักดันให้ได้มาตรานี้ออกมา กฎหมายนะคะเขาสู้กันทั้งนั้นนะสู้ที่จะทำให้ กลุ่มผลประโยชน์เนี่ยสามารถจะได้ ประโยชน์จากการออกกฎหมายใหม่ๆนี่กฎหมายนี้ออกในสมัยที่มีการรัฐประหารนะคะโดยสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติที่รัฐประหารปี 2549อ่ะพอรัฐประหารเสร็จออกกฎหมายมาเป็นกระบุงเลยนะคะ ซึ่งบางอันก็โอเคแต่บางอันก็ยังเราตั้งคำถามได้อย่างเช่นกฎหมายนี้เป็นต้นนะคะมันสาระสำคัญของแรงงานกฎหมายใหม่เนี่ยที่น่าสนใจอีกอันก็คือ มีกองทุนเพื่อการส่งคนต่างด้าวกลับออกไปนอกราชอาณาจักรคือจะเก็บตังค์จากตัวแรงงานนะคะแล้วก็ให้นายจ้างออกได้ออกด้วยเป็นกองทุนค่าใช้จ่ายในการส่งพวกนี้กลับแล้วถ้าใครซึ่งออกตังค์อันนี้แล้วถ้ากลับเอง เอามาเบิกเงินคืนได้ถ้าตัวแรงงาน ในทางปฏิบัติจริงดิฉันเข้าใจว่ายังไปไม่ถึงไหน ทั้งที่กฎหมายลูกเนี่ยจะต้องออกมาภายใน2 ปีนะคะนี่เป็นรายละเอียดของ 2551 ทีนี้แนวคิดนโยบายปัจจุบันเนี่ยนะคะ ฐานคิดของรัฐเนี่ยส่วนใหญ่ก็ยังมองว่าแรงงานพวกนี้ เป็นแรงงานที่ไม่น่าไว้วางใจ เราก็ยังเห็นสโลแกนหรือคำโฆษณาแม้แต่บางทีของกระทรวงแรงงานเองรถเมล์ สกรีนรถเมล์ในกรุงเทพก็ยังเห็นเลยว่า ถ้าจะจ้างแรงงานต่างชาติเนี่ยต้องระวังอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็เน้นการควบคุมแรงงานไม่ได้สนใจประเด็นเรื่อง สิทธิมนุษยชนหรือเรื่องการคุ้มครองแรงงานนะสนใจน้อยนโยบายไม่ต่อเนื่องนะคะและใช้จัดการแบบปีต่อปีเพราะว่าใช้มติครม.เอาแล้วก็เป็นไปตามว่านักการเมืองพรรคไหนหรือคนไหนเข้ามาคุมกระทรวงแรงงาน นะคะ นโยบายไม่มีนโยบายระยะยาวอันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคอร์รัปชันฉอหอมาจากภาษาไทยว่าฉิบหายนะคะซึ่งไม่ใช่คำหยาบแปลว่าหายไปอย่างรวดเร็วนะคะก็คือมีการคอร์รัปชันกว้างขวางนะคะจำนวนนายหน้าค้าแรงงานเพิ่มขึ้นทั้งจำนวนนายหน้าค้าแรงงานที่เป็นชนชาตินั้นเช่นเป็นคนพม่าก็มีคนพม่ามาค้าแรงงานเองนะคะมีการร่วมมือค้ามนุษย์ค้าแรงงานระหว่างประเทศวันก่อนได้ข่าวว่าเขาจับรถตำรวจใช่ไหมคะ ขนแรงงานน่ะตำรวจขนเองขนรถโล่น่ะ ถูกจับนะคะ เกิดการเลือกปฏิบัติต่อแรงงานอย่างเป็นระบบและแรงงานถูกแสวงหาประโยชน์ถูกกดขี่และบังคับมากขึ้นแม้ว่าส่วนใหญ่อยู่ได้โอเคแต่ก็มีจำนวนหนึ่งซึ่งถูกกดขี่นะคะมีการค้ามนุษย์มากขึ้นค้าแรงงานมากขึ้นและที่อะไรอีกอันหนึ่งก็คือเกิดนายหน้าเอกชนรับจ้างนายจ้างและลูกจ้างเพื่อจัดทำเอกสารอื่นๆที่ฉันเข้าไปคลิกในเว็บไซต์เนี่ยเจอชื่อบริษัทมรกตนะคะ รับจ้างเนี่ยใครมีแรงงานต่างด้าวคุณจะนายจ้างต้องการโควต้าหรืออะไรเขาจัดการให้คุณหมดจะพิสูจน์สัญชาติอะไรเขาบอกเขา ไปคลิกดูนะครับโฆษณามากเลยแสดงว่ามันมีเงินเหลือถ้ามองในเชิงเศรษฐศาสตร์มันมีเงินเหลือจากกระบวนการที่เรื่องแรงงานเนี่ยจน สามารถ มีบริษัทมารับจ้างทำพวกนี้ได้ เพราะจริงๆกระบวนการนี้มันมีการฉ้อฉลมีการคอร์รัปชันเข้ามาเนี่ยมันก็มีจำนวนหนึ่งเงินเหลือที่จะทำให้บริษัทมันแทรกเข้ามาได้นะคะ สิ่งซึ่งสำหรับเราแล้วเรามองในเชิงนักวิชาการเรามองว่าเราเนี่ยบริหารแรงงานข้ามชาติมาตั้งแต่ปี 2535 ปีนี้ 2534 20 ปีแล้วนะคะเพราะมติครม.ครั้งแรกเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยคุณอนันต์แต่ว่ามีการมาจดทะเบียนน้อยเพราะว่ามีจดทะเบียนแค่700กว่าคนเพราะว่าต้องเสียค่าประกันตัว 50,000 น่ะก็เลยไม่มีคนมาจดนะคะ ขาดระบบการจัดการที่ดีและเป็นธรรมนะคะและไม่มีนโยบายระยะยาว ทางแก้คือเราต้องยึดหลักการลดภัยคุกคามมนุษย์ในระดับปัจเจกและสร้างโครงข่ายความปลอดภัยเพราะฉะนั้นนโยบายถ้าจะมีต่อมันต้องคำนึงถึงด้านนี้ด้วยแล้วโดยเฉพาะไอ้ประชาคมอาเซียนเนี่ยมันก็จะบังคับให้เราดูอันนี้เพราะปัญหานี้คือปัญหาของแรงงานข้ามชาติและผู้มีปัญหาสถานะบุคคลรวมพี่น้องที่ยังไม่ได้สัญชาติไทยนะคะ อันนี้คือสุดท้ายนะ สุดท้ายนี่คือนโยบายการย้ายถิ่นข้ามชาติของรัฐไทยกับทิศทางสู่ประชาคมอาเซียน อันนี้ก็ดิฉันเข้าใจว่านี่เขาไปประชุมที่ประเทศเวียดนามนะ เขาก็เอาคนมาถือธง10 ประเทศอาเซียนเนี่ยนะคะ แล้วก็อาเซียน Community หรือประชาคมอาเซียนปี 2558 เนี่ยเขามีสโลแกนมีคำขวัญว่า One Vision One Identity One Community ดิฉันก็แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆว่าเป็นหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคม นี่คือ สิ่งซึ่งอาเซียนกำลังจะเดินไป ในอีก4 ปีถัดจากนี้นะคะ แผนการเคลื่อนย้ายในอาเซียนในระดับประเทศไทยนะคะก่อนที่เราจะมีไอ้อาเซียน Community เนี่ย เราก็มีข้อตกลงการเคลื่อนย้ายนักธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะทำกับพวกซึ่ง มีสตางค์ค้าขายในประเทศอาเซียนด้วยกันเนี่ยคืออำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับนักธุรกิจให้กับแรงงานฝีมือพวกนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องการ วีซ่านะคะแล้วเสร็จแล้วเรามีการจัดทำอาเซียน Business Card ขึ้นมานะคะเพื่ออำนวยความสะดวกในการเข้ามาประกอบอาชีพของคนที่มาจากประเทศอื่น นะเราก็ทำทั้งสองข้างคนไทยจะไปประเทศอาเซียนไปทำธุรกิจเราก็มีการอำนวยความสะดวกตกลงกันไว้กับอาเซียนคนจากข้างนอกจะเข้ามาในระดับอาเซียนเองเขาจะจัดเรียกว่า Mutual Recognition Agreement นะอันนี้จะอำนวยความสะดวกยอมรับคุณสมบัติของนักวิชาชีพที่สำคัญร่วมกัน เพื่อถ่ายเทแรงงานให้เสรีมากขึ้น คนจะเดินทางเข้ามาทำงานที่นี่ที่นั่นให้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็มีการลงนามขณะนั้นก่อนประชาคมอาเซียนนี่เราลงนามไปแล้วนะประเทศไทยลงนามกับประเทศอาเซียนทั้งหมดก็คือเราจะให้อำนวยความสะดวกอย่างน้อยขณะนี้คือ7สาขาอาชีพคือวิศวกรรมการสำรวจสถาปัตย์แพทย์ทันตแพทย์พยาบาลและบัญชี นะอันนี้คือสิ่งที่ทำแล้ว คราวนี้อนาคตตลาดแรงงานในอาเซียนนะคะ จำนวนประชากรในอาเซียนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นจนถึงปี 2558 เนี่ยเป็น 621 ล้านคนอันนี้จากการทำนายนะคาดการประชากรหรือ ฉายภาพประชากรเนี่ยแล้วจนถึงปี 2563 ก็ยังมีประมาณ61 ล้าน651 ล้านคน กำลังแรงงานจะเพิ่มจาก 250 ล้านเป็น 300 ล้าน คราวนี้ข้อเท็จจริงในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยเรามีอัตราค่าจ้างแตกต่างกันมหาศาลนะคะ เพราะฉะนั้นอัตราค่าจ้างนี้จะเป็นตัวดึงดูดให้เกิดการเคลื่อนย้าย โดยธรรมชาติตรงไหนสูงเราก็ไปตรงนั้นถูกไหมคะ คนที่ทำงานกับแรงงานข้ามชาติถ้าไปคุยกับนักธุรกิจเนี่ยเขาจะบ่นมากจ้างปั๊บแป๊บปั๊บแป๊บเดี๋ยวไปแล้ว เพราะเนื่องจากว่า มันเป็นธรรมชาติของแรงงานไม่ว่าเขาจะเป็นพม่าเป็นเขมรเป็นลาวหรือเป็นไทยเป็นสิงคโปร์เรียนเป็นโกเรียเป็นญี่ปุ่นมันเหมือนกันนะถ้าคุณทำงานเหมือนกันตรงนี้ได้ค่าแรงเท่านี้อีกที่หนึ่งให้ค่าแรงสูงกว่า ถ้าเขามีช่องทางเขาเดินทางได้เขาก็จะไปรับค่าแรงสูงกว่า นะคะค่าแรงหรือสวัสดิการที่ดีกว่าปลอดภัยมากกว่าเมืองมันมีสีสันมากกว่าเพราะฉะนั้นก็จะเกิดการเคลื่อนย้ายแรงงาน แรงงานที่เราอาจจะเรียกกันว่าแรงงานราคาถูกนะคะอย่างเช่นจากประเทศพม่าจากลาวจากกัมพูชาจากเวียดนามเนี่ย ก็จะมีการเคลื่อนย้าย แรงงานจากประเทศเหล่านี้สู่ประเทศที่เจริญกว่าสู่ประเทศที่จ่ายค่าแรงสูงกว่า ประเทศไทยไปไหน ประเทศไทยเราก็ไม่ค่อยประเทศไทยเราเนี่ยนะคะก่อนที่จะมีประชาคมอาเซียนเนี่ย สถาปนิกไทยเนี่ยนะคะ คือ แรงงานหลักในการสร้างออกแบบบ้านออกแบบตึกออกแบบสนามบินของสิงคโปร์มาแล้วมากกว่า 20 ปี เพราะว่าค่าแรงสูงกว่าแล้วไปหาประสบการณ์ที่ท่านมีหลานจบ สถาปัตย์จุฬา 2-3 ปีแรกเขาไปหาประสบการณ์เลยเพราะทางโน้นนะเขาเปิดรับ สถาปัตย์เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแรงงานมีฝีมือเนี่ยแล้วเขาขาดแคลนเขาเปิดประตูรับอยู่แล้วโดยที่ยังไม่ต้องมีประชาคมอาเซียนนะคะคือทุนนิยมมันไปของมันเอง แต่ว่าเพื่อมันมีประชาคมอาเซียนมีข้อตกลงเนี่ยมันก็จะทำให้กระบวนการในเอกสารเนี่ยมันลื่นไหลมากขึ้นมันได้รับการยอมรับมากขึ้น นะ ประเทศไทยต้องระวังอะไรบ้างนะคะ คือการจำนวนเพิ่มของแรงงานข้ามชาติเนี่ยเป็นการเร่งการรวมตัวเศรษฐกิจเอเชียนะคะแต่ว่าโครงสร้างการจ้างแรงงานเนี่ยมันมีความซับซ้อนมากขึ้นมันมี demand คืออุปสงค์และ supply คืออุปทานเนี่ยด้านแรงงานระหว่างประเทศมากขึ้น นะคะนโยบายประเทศต่างๆเขาจะเปิดกว้างมากขึ้นนะคะในขณะที่ ประเทศในอาเซียนหลายประเทศกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างประเทศไทย นะคะ มาเลเซียก็อาจจะเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยสิงคโปร์ก็เช่นกันเพราะเนื่องจากว่าคนเกิดน้อยลงสิงคโปร์นี่ตอนนี้ เชียร์ให้คนแต่งงานมากเลยนะแต่งงานแล้วรัฐจะให้สวัสดิการอะไรเพิ่มเยอะเลย ใครมีลูกเยอะนะก็จะให้ห้องใหญ่ให้ค่าเช่าถูกอะไรเงี้ยสิงคโปร์เขาก็อยากจะเร่งคนของเขาให้เพิ่มขึ้นแล้วสิงคโปร์นี่มีนโยบายรับคน ตอนที่ฮ่องกงจะปิดประเทศนะคะฮ่องกงจะคืนสู่จีนเนี่ยสิงคโปร์ก็สู้กับแคนาดามากเลยในการที่จะเอาคนจีนจากฮ่องกงเนี่ยมาตั้งถิ่นฐานที่ประเทศของตัวเองในขณะที่แคนาดา ก็สู้กันปรากฏคนไปแคนาดาเยอะจนกลายเป็นมีไชน่าทาวน์ชุมชนใหญ่อยู่ที่ประเทศแคนาดานะคะ การย้ายถิ่นของแรงงานจีน นี่ไปทั่วโลกอยู่แล้วก่อนจะมีประชาคมอาเซียนหรือก่อนจะมีข้อตกลงสัญญาอะไรสักประมาณ100 กว่าปีมานี้จีนไปทั่วโลกอยู่แล้วนะคะแต่คราวนี้ถ้ามันมีข้อตกลงอย่างนี้เนี่ยก็จะมีกำลังคนเนี่ยเข้ามาเยอะขึ้น